สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับ Tangkwa อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคอนเทนต์ม้วนผมสไตล์สาวผมสั้นนะคะ สั้นแบบประมาณประมาณบ่าประมาณนี้นะคะ อยากจะมาแชร์ให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าวิธีม้วนผมของ Tangkwa เนี่ยแบบในรูปที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ปกติทุกวันนี้ม้วนยังไงบ้างนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูได้เลยค่ะ สำหรับที่ม้วนผมที่ Tangkwa ใช้นะคะ ก็คือจะเป็นเจ้านี่เลยนะคะ จะเป็นยี่ห้อ Salonia นะคะ ชื่อรุ่นว่า Salonia Two Way Japan นะคะ อันนี้ pre-order มาจาก Shopee น้องเขาเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ทั้งหนีบตรงแล้วก็ม้วนลอนได้ในเครื่องเดียวนะคะ โดยที่ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มแล้วก็ลดอุณหภูมิ มีหน้าจอบอกอุณหภูมิที่เรากำลังใช้อยู่เรียบร้อยเลยนะคะ วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆ คือแค่กดค้างไว้เพื่อเปิดนะคะ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนไปใช้โหมดหนีบตรงนะคะ เราก็แค่เลื่อนน้องเขาลงมาอย่างนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกัน กลายเป็นที่หนีบตรง แล้วก็ถ้าเราอยากจะกลับมาใช้โหมดที่เป็นม้วนลอนนะคะ เราก็แค่หุบที่ม้วนเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนปุ่มขึ้นแบบนี้นะคะ น้องเขาก็จะกลับกลายเป็นที่ม้วนผมคนเดิมนี่ ใช้ง่ายมากๆนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันที่โหมดม้วนลอนก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะเริ่มจากการแบ่งผมเป็นครึ่งซ้ายขวาก่อนนะคะ จะมัดไว้ก่อนนะคะ สำหรับอุณหภูมิที่ใช้นะคะ Tangkwa จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศานะคะ อันนี้ก็ร้อนแล้ว เริ่มเลย จะจับผมออกเป็นช่อประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ที่หนีบนะคะ หั่นด้านนี้ออกนะคะ ก็หยิบเข้าไปอย่างนี้ หมุนออกไปจากตัวแบบนี้นะคะ ก็ให้ผมมันกลับเข้ามาแบบนี้ ก็ หักข้อมือนะคะ ให้มัน เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงลงแบบนี้ ให้ อันนี้เดี๋ยวเรามาม้วนอีกทีตอนสุดท้ายนะคะ ไม่เป็นไร ให้ตรงปลายผมนะคะ มันเหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็ม้วนขึ้นไปเลย ก็ถ้าร้อนแล้วก็ค่อยๆคลายออก ดึงออกได้เลย แบบจะดึงออกเป็นอย่างนี้เลย ก็ได้ประมาณนี้ ทำเหมือนกัน ทั้งหัวเลยนะคะ สอง ประมาณนี้ค่ะ เข้าไปตรง กลางผมก่อน ก็ม้วน ออกจากตัวนะคะ เอาผมเข้ามาแบบนี้ ก็ไถลงนะคะ เหลือผมไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ม้วนขึ้น แค่นี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ข้างนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะยังไม่สางมัน จะยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะคะ เดี๋ยวจะไปทำอีกข้างหนึ่งก่อน อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะ จะม้วนออกแล้วก็จะจับออกเป็นช่อประมาณนี้นะ ทวนให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อย่างนี้ ตรงกลางผมอย่างนี้นะ แล้วก็ม้วนออกไป แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาปุ๊บให้เหลือประมาณนี้ ม้วนขึ้น โอเค เสร็จแล้วสองข้างนะคะ ต่อไปนะคะ เรามีปอยหวานข้างหน้าตรงนี้นิดนึง เราก็จะม้วนน้องเขาแยกอีกนิดนึงนะคะ จะจับรวมกันนะคะ ข้างหน้ามาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็จะใช้ที่ม้วนเหมือนเดิมนะคะ ม้วนเข้าไปหาตัวแบบนี้ ไม่นานนะคะ จะแค่แบบให้มันเป็น C curl เฉยๆ มานี่ นี่แล้วก็เสยเข้าไป ใช้มือนะคะ สางผมข้างนี้ที่ทำไปตอนแรกนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งที่เพิ่งทำเมื่อกี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแบบหนีบตรงนะคะ มาหนีบตรงปลายของทั้งสองข้าง จับทั้งหมดเลยนะคะ มาหนีบตรงแบบปลายมากๆ เนี้ย แล้วก็หนีบแบบลากลงมาเลย ชิบ นี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเซตเซตผม ปกติเราจะทัดหูหนึ่งข้าง ก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆจะบอกว่าการม้วนลอนประมาณนี้เราได้ inspiration มาจากพี่อิงค์วรันธรนะคะ คือชอบพี่อิงมาก ลองหาวิธีแบบมาเยอะมากในการม้วนเพื่อที่จะให้มันเหมือนพี่อิงมากที่สุดนะคะ อืม ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าว่าเหมือนไหม แต่ก็ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นวิธีที่ที่ลงตัวที่สุดแหละ เท่าที่ลองมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ Tangkwa ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย